อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วัตฟอร์ดทีมอันดับ สิบเก้า ปะทะเลสเตอร์ทีมอันดับ สิบ ณ สนามวิคาเรตโรด เวลา ยี่สิบนาฬิกา เลสเตอร์ต่อ ศูนย์จุดห้า ลบห้า วัตฟอร์ดของรอยฮัสซันเพิ่งจะเปิดรังเสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ จะได้ตัวฮัสซันกามาร่าพ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้ง ส่วนกูโช อาร์นันเดส อิสมาลาซา เอมานูเอล เดนิส อิสมรานบูซา ทอมเคเวอรี่ และยูรายคุสกา คือแข้งเลี่ยงที่ไม่สามารถใช้งานได้อย่างแน่นอน คาดว่าฮอตสันจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีซาเมลกาลู ชาวเปโร และเคนเซมาเป็นสามประสานแต่หน้าคอยไล่ล่าสกอร์ และใช้มูซาซิโซโก คาเยมเบ้ และกอสลิงผนึกกำลังกันคุมกลางตามสูตร ส่วนเลสเตอร์ของแบรนแดน ร็อดเจอร์เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะนอริช สามศูนย์ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ปลดล็อกหลังไร้ชัยยาว ห้า เกมลีกก่อนหน้านี้ สำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือตัวติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากริคาโด เปเรรา วิลเฟรด เอดิดี และรานเบอร์ทราน สามแข้งเลี่ยงค้างสต็อกที่ยังไม่หายดี คาดว่าร็อดเจอร์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเจมี่ วาร์ดี้ ยืนเป้าล่าตะข่าย และใช้มาร์ค อัลเบตัน เจมส์ แมดดิสัน และฮาร์เวย์ บาร์น เป็นสามประสานกลางรุก คอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลัง ทีมเยือนเลสเตอร์ไม่น่าพลาด สาม แต้มสวยๆในค่ำคืนนี้ เพราะพวกเขาเพิ่งจะปลดล็อกกับชัยชนะเหนือนอริช สามศูนย์ มาสดๆร้อนๆ เรียกฟื้นฟอร์มเก่งกลับมาอีกครั้ง โดยมีจิมมี่ วาร์ดี้ที่ยิงคนเดียวสองลูก ทำให้ทีมเล่นง่ายสบายมากขึ้น เชื่อว่าแมตช์นี้กับการเผชิญหน้าคู่แข่งที่ตกชั้นไปแล้วอย่างวัตฟอร์ด คงไม่มีอะไรผิดพลาด ประกอบกับเจ้าถิ่นสภาพความพร้อมย่ำแย่ เนื่องจากแกนหลักเกือบครึ่งมีอาการบาดเจ็บรบกวน แถมฟอร์มการเล่นก็ยังอนาถ ไม่สามารถชนะใครเลยมาเจ็ดนัดรวดแล้ว โดนถลุงยับเยินร่วมๆสิบห้าเม็ด เรียกได้ว่าตรงเป็นตุงของจริง ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งคู่ อยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายสุด จิ้งจอกสยามงามหยดติ๋ง เลสเตอร์จะชนะ หนึ่งศูนย์ ถ้ากล่าวถึงเกมสุดคลาสสิกระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับวัตฟอร์ด แน่นอนทุกคนจะต้องนึกถึงเกมแชมเปี้ยนชิพเพลย์ออฟในฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม แม้เกมนั้นจะเป็นเกมที่เลสเตอร์ต้องเศร้าหลังจบเกม แต่อย่างน้อยความผิดหวังในเกมนั้น ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เลสเตอร์แข็งแกร่งขึ้นอีกหลายเท่า จนคว้าแชมป์ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ ทำคะแนนถล่มทลาย เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกแบบไม่ต้องลุ้นเพลย์ออฟอีก ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สองพันสิบส องถึงสองพันสิบสาม ลูกทีมของไนเจล เพียร์สันจบอันดับ หก ของตาราง คว้าสิทธิ์ในการเล่นเพลย์ออฟโดยต้องไปพบกับวัตฟอร์ดที่จบอันดับ สาม ของลีก นัดแรกเลสเตอร์ชนะก่อน หนึ่งศูนย์ จากเดวิด นูเจนต์ อย่างไรก็ตามแมตช์สุดดราม่าก็เกิดขึ้นในเกมรอบรองนัดที่สอง วัตฟอร์ดนำเลสเตอร์อยู่ สองหนึ่ง สกอร์ในเวลานั้นเสมอกัน สองสอง เกมดำเนินมาถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นาทีที่ เจ็ด เลสเตอร์ทีมเยือนเป็นฝ่ายได้จุดโทษ หากยิงเข้าไป เลสเตอร์จะทะยานขึ้นนำด้วยสกอร์รวม สามสอง และมีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ อองโตนี่ น็อกการ์ดปีกชาวฝรั่งเศส อาสาเป็นคนสังหารจุดโทษ แต่น็อกการ์ดยิงไปติดเซฟมาเนล อามูเนีย ก่อนที่จังหวะต่อมาจะโดนโต้กลับเร็ว และไม่กี่วินาทีต่อมา ทรอยดีนี่ยิงประตูชัยอย่างเจ็บแสบ วัตฟอร์ดเอาชนะในเกมที่สองไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง รวมสองนัดกลับมาชนะด้วยสกอร์รวม สามสอง อย่างไรก็ตามจากความผิดหวังในเกมนั้น ฤดูกาลต่อมาเลสเตอร์ก็ควบรวมกำลังใจเค้นฟอร์มเก่ง จนสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ พร้อมทำไปถึง หนึ่งร้อยสอง คะแนน เบรนแดน ร็อดเจอร์เผยเวสลีย์ โฟฟาน่าปะการังตัวเก่ง ฟิตกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมพรีเมียร์ลีกนัดออกไปเยือนวัตฟอร์ดวันอาทิตย์นี้ เดิมโฟฟาน่ามีรายชื่อเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกกับนอริชเมื่อกลางสัปดาห์ก่อน ก่อนจะมีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อย ทำให้ดานิเอล อามาตีได้ลงเล่นตัวจริงแทน เวสลีย์ โฟฟาน่าน่าจะฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกได้เช่นเดียวกัน เขามีอาการบาดเจ็บรบกวนที่น่องเล็กน้อยแต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นอกจากนั้นก็จะเป็นตัวผู้เล่นชุดเดิมก่อนเกมก่อนหน้านี้ ร็อดเจอร์ยังกล่าวถึงเจมี่ วาร์ดี้กองหน้าดาวซัลโวของทีมที่ซัดสองประตูในเกมนัดล่าสุด ทำให้ยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ประตู และทำประตูในเกมลีกไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตู วาร์ดี้เขาเป็นผู้เล่นพิเศษและคนพิเศษ ผมอยู่ที่นี่มาสามปีครึ่ง ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับเขาแบบใกล้ชิด ได้เห็นจิตใจที่ยอดเยี่ยมของเขาในการเล่น มันเป็นเรื่องน่าเสียดาย ที่เขาต้องพลาดการลงสนามให้กับเรา